ผู้หนึ่งอยู่ของหน้า แค่ไหนกับบ้อง
นอนหน้าปากคอวออยู่ ผมนั่นสิได้ไปประชุมสารคาม ฮัลโหล
เสียงพ่อ ดูสิดูสิ
ฮัลโหล
ใครมาใครมา
เอ้า
นั่นคุยกับแม่อยู่
ฮัลโหล สวัสดีครับ
เดี๋ยวไป ฝนตกเราฝนตกมาจากกะเลย
น้ำฝนตกแล้วอ่ะ
เออฝนตกแล้ว
ฝนตก อร่อยไหมจ๊ะ
เอาสวัสดีค่ะคุณพ่อยังสวัสดีค่ะคุณพ่อก่อนอ่ะวางมือก่อน
วางก่อน
วางมือก่อน
วางก่อน
วางก่อนอ่ะวางมือแล้วสวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะพูดด้วย
ก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่า
เห็นไหม สวัสดีค่ะ ปอกหน่อไม้มาแกงก่อน พ่อนั่งปอกมันหมุนฝนตกใจคุณพ่อเลยมันมืด
เปิดไฟให้พ่อหน่อยสิ หนู
แกงอะไรจ๊ะ เต้ ย่านั่นเด้อพี่เมย์ ไก่เด้อถามว่าแซ่บบ่ ค่ะ ค่ะย่าเขาไม่เฮ็ดอีกที เขาเฮ็ดอีกทีเขาเขาแซ่บประมาณ
พ่อกลับสารคามก่อนนะไปด้วยไหม ไปด้วยไหมไปบ้านย่าไหม อืมไหนไหนหันมายิ้มให้กล้องหน่อย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องเพชร
น้ำเพชร
คิดถึงน้องเพชรไหม
ถือเสือใช่ไหม
คะ จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน คิดถึงพ่อไหม
ได้เขียน
คิดถึงแม่ไหม
ได้เขียน
รักแม่ไหม
รักแม่
รักเท่าไหน
รักข้า
ฮะเอาดีๆรักเท่าไหน
รักข้าพอ
รักเท่าฟ้ารักพ่อไหม รักพ่อไหม
รัก เป้าฟ้า
รักพ่อเท่าฟ้าเลย เดี๋ยว
เอ้าฝนตกพ่อรถแล้วอ่ะ
พ่อไม่ได้ล็อกรถ รักพ่อไหม
มันฝนตกอ่ะ
ยิ้ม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  เห็นฟันยิ้มเห็นฟันก่อน ยิ้มแบบพ่อเนี่ย หนูอยากไปโรงเรียนหรือยัง
ไปแล้ว
อยากไปแล้วอยากไปหาเพื่อนเยอะๆชอบไหม
ค่ะ
มีเพื่อนเยอะๆหนูอยากมีเพื่อนเยอะๆใช่ไหม
อืม
ไปเรียนเดี๋ยวพ่อพ่อพาไปหาโรงเรียนนะ
อืม
เดี๋ยวพ่อหารองเท้าก่อน พ่อเอารองเท้าไป รองเท้าไปใส่ทำงานก่อนนะ รองเท้าพ่อไปไหนอ่ะ นี่ไงเอาคู่นี้ไปใส่ทำงานนะ มา
อะไรอ่ะ อะไร เอาของพ่อ ขอโทษ
ไม่ต้องออกไปนะลูกไม่ไม่ออกไปครับ มามา มานี่ พ่อกลับสารคามก่อนนะ เดี๋ยวพ่อกลับมาหานะ พ่อกลับมาหานะ
พ่อมันจะ ไม่ไม่จังค่ะ
พี่เอาเห็นงานหอจากมง บอก โอเค <laughs> เดี๋ยวมืออื่นผมมัน เดี๋ยวมืออื่นผมมาสิให้เฮ็ดทั้งห้องห้องให้
นะหนูต้องอยากกินนมเปรี้ยวอ่ะ
อยากกินนมเปรี้ยวเหรอ
เรื่องรักก็มีค่ะแต่แต่ร้อยอยู่ว่าหวั่นใจเนาะ เออร้อยกระบาล
ไม่มีนี่ไงเอานี้ไหม
ไม่เอา
เยลลี่เอาไหม
ยังไม่พอกินเลย
หนูไม่เอานี่
นมเปรี้ยวไม่มีลูก
เนี่ยนมเปรี้ยว
โอ้นมเปรี้ยวอ๋อโอ้ยนี่ไง หัวใจ อยู่นี่เย่เย่
หมด
ให้ยายแกะให้
เลยคะ
เพิ่นอยากกินนมเปรี้ยว ผมไปประชุมก่อนเดี๋ยวจึงสิกลับมา
อ๋อ
อยากมา
แป๊บนึง
เดี๋ยวพ่อกลับมานะ
เลย
ร้านที่พอมาเมื่อเช้า เอาค่ะ
อ่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยเก่งมากเลยไม่ได้บอกเล ย
ตอนนี้ช่วงนี้ไม่ได้บอกแล้ว
เย็นเลย
เย็น <laughs> พ่อชิมหน่อย
แล้ว ยายจะฝานไม้ไปแก
พ่อเย็นไหม
อร่อย
ใช่เหรอ
อร่อยครับ ว้าว ว้าว หนูอยู่กับยายนะ อยู่กับยายนะครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อกลับมาเย็นนี้แหละประชุมเสร็จพ่อกลับมานะ โอเค bye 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 คุณย่าคุณยายในจอก่อน bye bye ไป